ต่ำขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีท่อข้างหลัง แล้วก็ขึ้นไปข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้เรียกว่าหอแบ่งน้ำค่ะ หอแบ่งน้ำเนี่ยจะเป็นส่วนของการกวนเร็ว เราก็จะเติมสารส้มเข้าไป เพราะว่าทำให้มันทำลายเสถียรนะคะ แบ่งให้มันเร็วๆ เสร็จแล้วก็ตกลงมาข้างบนอาจจะแบ่งเป็นหกช่อง หก แต่ละช่องก็จะไหลลงมา ตรงนี้เขาเรียกว่าเบซินนะคะ เป็น เป็นมีหกลายด้วยกันนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเติมสารส้มแล้ว ก็จะผ่านเข้าช่วงของส่วนนี้เป็นช่วงของกวนช้าค่ะ กวนช้าจะเห็นว่าของเรามีอยู่สาม step ด้วยกัน ดูจากช่องค่ะ ช่องตรงนี้จะแคบกว่า แล้วหลังจากนั้นก็จะช้าลงช้าลงเรื่อยๆ ช่องก็จะกว้างขึ้นนะคะ ค่ะ ถ้า ค่ะ แล้วข้างบนเรายังมีการเติมคลอรีนด้วยนะคะ เพื่อกำจัด เอ่อ เขาเรียกว่ายับยั้ง เอ่อ การเจริญเติบโตของสาหร่ายค่ะ แล้วก็ เอ่อ ความที่เป็นน้ำก็น้ำอ่าง ส่วนใหญ่ก็จะมีแมงกานีส เราก็มีการกำจัดแมงกานีสไปเบื้องต้นค่ะ แต่วัตถุประสงค์สำคัญเลยที่ อันนี้เขาเรียกว่าพีคลอรีน ก็จะเป็นการกำจัด เอ่อ ยับยั้งการเจริญเติบโตของสาหร่ายค่ะ ค่ะ หลังจากนี้ไปเราก็จะได้ตะกอนเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะคะ สามช่องนี้ แล้วก็หลังจากนี้ เขาเรียกว่าช่องเวียค่ะ ช่องเวียก็จะเริ่มกว้างขึ้น กว้างขึ้นค่ะ แล้วเห็นตะกอนในน้ำจะเริ่มมีตะกอนเล็กๆค่ะ ข้างบนเนี่ยเป็นการเติมสารส้มส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีตะกอนนะคะ ฝั่งนี้มันจะเริ่มกวนช้าลงช้าลง ตรงนี้กว้างสุด หลังจากนั้นน้ำส่วนที่มันมีตะกอนแล้วนะคะ ก็จะไหลเข้าสู่ถังตกตะกอน ฝั่งนี้เราเรียกว่าถังตกตะกอนนะคะ
อืมนู่นน่ะนะโอ้
ตะกอนก็จะตกตกแบบโปรเจกไทล์ค่ะ ตัวไหนที่มีความที่หนักค่ะ คือคือไปฝั่งโน้นนะคะ
อืม
ก็ตัวไหนที่ตะกอนมันหนักก็จะตกเร็ว อันไหนที่เบาหน่อยก็จะลอยไปไกลนิดนึงค่ะ ดังนั้นแถวโซนต้นเนี่ยก็จะมี จะมีตะกอนที่เยอะกว่าส่วนปลายค่ะ แล้วถามว่าตะกอนส่วนนี้เราเดนออกตรงไหนก็อยู่ข้างๆ เรามีระบบ พี แอล ซี
ไหน
เอ่อตั้งเวลาไว้
โอ้
วันละสาม วันละสามช่วงเวลาค่ะ
อื มันเหมือนตะกอนเนาะตกตะกอนเสร็จ
ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเป็น dead end ค่ะ มันก็เลยจะตีฟอง แล้วก็ตะกอนก็จะมาสะสมตรงนี้ เราก็เลยทำเป็นการลักน้ำ
อืม
จะได้ไม่ต้องมาตักบ่อยๆ
อืม
จริงๆต้อง ตรงนี้มันเลยไป จริงๆต้องกวาดให้มันลงค่ะ อันนี้เป็นระบบการลักน้ำที่พนักงานเราทำขึ้นมาเอง ทุ่น ทุ่นแรงค่ะ แล้วหลังจากนั้น ตะกอนก็จะตกลงข้างล่างใช่ไหมคะ แต่ว่าข้างบนก็เราก็จะรับน้ำใส overflow แล้วก็ไหลตามรางลงไป แล้วก็ไปที่ถังกรองค่ะ เราใช้ทรายกรอง ถ้าส-, สองอาคารนี่ทำหน้าที่เหมือนกันนะคะ อันนั้นเป็นอาคารโรงกรอง
อืม
ฝั่งละ สองพัน คิวค่ะ
สองพันคิวเองเนาะปลากระพงยักษ์มาเลี้ยง
ปลาจะตายเพราะว่าเราจะมีคลอรีนค่ะ ใน ในน้ำก่อนเข้ากรองเราก็จะมีคลอรีนอีกจุดหนึ่งนะคะ
<laughs>
เราเรียกว่าเป็น
ตายนะ
intermediate คลอรีน
เออ
เพื่อที่จะ เอ่อ กระตุ้นทรายกรองให้เป็นสีดำค่ะ กระตุ้นทรายกรองให้เป็น manganese sand ค่ะ
อืม
ค่ะ ให้ ให้เขาจับแมงกานีสอีกทีอะค่ะ